สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ของบ่ายวันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ครับ พยากรณ์อากาศประจำวันในวันที่ 25 ตุลาคมนะครับ อากาศเย็นในตอนเช้า ทิศทางลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีฝนเล็กน้อยเป็นบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียสครับ ในวันที่ 26-28 ตุลาคม มีฝนฟ้าคะนอง 30-40% ทิศทางลมทิศเหนือ มีความเร็วลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียส ในวันที่ 29-31 ตุลาคม มีอากาศเย็นในตอนเช้า ทิศทางลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลม 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 27-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียสครับ ขอให้ประชาชนทุกท่านดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศแปรปรวนในช่วงนี้ และติดตามข่าวสารของศูนย์อุตุนิยมวิทยาของเราด้วยครับ ขอบคุณครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน